วันนี้ป้าทุนดีนะคะไปกราบศพของอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษตั้งแต่มัธยมอะค่ะ ป้าเชื่อว่าภาษาอังกฤษของป้าเนี่ย ใช้ได้ในระดับหนึ่งเพราะท่านค่ะ เพราะท่านได้ฝึกฝนการออกเสียง อักขระในภาษาอังกฤษนะคะ ว่าจะต้อง เสียงออกมาจากตรงไหน ริมฝีปากต้องทำอย่างไร ลิ้นต้องอย่างไร นะคะ ท่านสอนเก็บรายละเอียดจนกระทั่งป้าสำนึกค่ะว่า อาจารย์พัชรี วงษ์ไทยเนี่ยค่ะเป็นผู้วางรากฐานภาษาอังกฤษ ท่านจากพวกเราไปในวัย 103 ปีนะคะ ป้ารู้สึก เสียใจอะค่ะ แต่ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เกิดแก่เจ็บตาย ทิ้งไว้แต่คุณงามความดีที่ท่านได้มอบให้กับลูกศิษย์รุ่นต่อรุ่นนะคะ ป้าก็ไปกราบเนื่องจากว่า ในวันที่ประชุมเพลิงนะคะ ป้าไม่อยู่นะคะ มีภารกิจที่จะต้องไปภาคเหนือนะคะ ไปทำคลิปสั้นๆนี่ไว้เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อน รุ่นพี่รุ่นน้องและลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคน ป้าคิดว่าอยู่ในหลายหลายประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ก็กราบให้อาจารย์ไปสู่สัมปรายภพนะคะ